ก็ มาอยู่ในเซิร์ฟเดิมนะอ้าว ชิบหายโหอุตส่าห์ จะ ให้ดูอะไรสวยๆนะฮะ บอกฮะ โอ้โหคนไร้สุดเลย นี่ฮะขอสวยงามนะแบบมันดูสวยมากนะเนี่ย ถ้าเราเดินไปปุ๊บมันจะเป็นช่องโอ้โห ไม่ต้อง แต่ ทำไงผมรู้นะคะเดี๋ยวขอไปศึกษาเกี่ยวกับ วิธีการทำนี้ก่อนแล้วกัน มันรู้สึกว่าพี่เขาบอกว่าต้องเป็น OP ขึ้นไปเท่านั้น แอดมินก็ได้มารู้สึก สวยดีนะ โอ้ย โอ้ย เป็นอีกนะ เรามาดูมันสามารถทำได้เกือบทุกอย่างแล้วมั้ง
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนนักแสดงหน้าใหม่ทุกๆคนด้วยค่ะเขากำลัง
ไม่รู้ทำไงนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนแล้วกันดูก่อนมาดูกันก่อนนะ แต่ทอดสวยนะสวยมากๆยัน ต้องคิดแบบคิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะ
นี่คือขบวนพาเหรด
ทำ
ขบวนที่สอง
สอนทำตัวนี้กัน
นะคะ ถือได้ว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่
โอเคสองทีละ
ชีวิตทีเดียวค่ะ
ทำไมไม่เปลี่ยน
เราได้เป็นดาวอะไรกับเขาบ้าง
ไม่เปลี่ยนอ่ะ โอ้เนี่ย โอ้โหเป็นดิน
ดาวดวงนี้ขอให้จับตาดูให้ดีๆเพราะอาจจะมี
เอาลาวาแล้วกันลาวา
ที่ทุกคน
เอาลาวา อ้าว โอ้นี่ค่ะ ลาวาเข้าไปนี่เลื่อนรถจริงๆนะ ขอไม่ลองแล้วกัน เดินแล้ว
หมดเพียงแค่นี้ ดาวดวงนี้จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย รอดครับคุณ
มาริโอ มาโร เจมา
โอเคฮะแล้วก็ มันทำได้หลายอย่างแต่ผมไม่รู้นะมันได้อะไรบ้างนะครับ นะฮะก็มีเสียงอะไรเงี้ยนะก็ ขอโทษด้วยนะคะบ้านผมมันค่อนข้างจะเสียงดัง นะมีอะไรหลายอย่างนะฮะ ถ้าลาวาโดนได้จริงครับ <laughs> ก็ทำเป็นน้ำอ่ะ จะ โอเคบอกเลยครับบอก เขาจริงเขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาเป็นแนวโอเวอร์นะ แต่ว่าเป็นผู้ชายเซิร์ฟแต่ว่าคนนี้ไม่ใช่ นะฮะ โอ้มาเอาของสิเร็ว <laughs> แต่ที่เห็นกันไปเมื่อกี้นะว่าลาวาโดนได้นะก็โดนได้ โอ้สวยซ้อนสวยซ้อนเหมือนทับแบ็กมาเลยอะ โอ้ตายอีกรอบ จะช่วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวของก็หายโอ้ผมเนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไงเลยค่าเก็บของก็เต็ม แล้วก็เต็มอีกแล้ว เซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไรก็เคยโปรโมทให้แล้วนะ จะให้อีกรอบนี้ก็ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูบ้าน นี่คือบ้านที่ผม เห็นแล้วสวยมากนะคะ บ้านผมคล้ายๆกันเลยแต่ผมไม่ได้สร้างนะ ผมไม่ได้สร้าง ใครไปสร้างให้นะฮะ นี่ฮะคล้ายๆกัน ก็สวยๆนี่ฮะ ผมไม่ได้สร้างแล้วอยู่ก็โดนด่าเฉยไปทำตามนะฮะ โอ้ยผมไม่เครียดเลย ไม่ทำไม่โดนด่าโอ้ผมยืนขึ้นเลย นะฮะ ไม่มีของ ก็อยากใส่ของนะแต่ว่า พอดีแอดมันไม่ได้ทำแบบ ไอดีใส่ของอะคือแบบ เป็นปลั๊กอินอะไม่ได้ทำแล้วไง คือการโปรเทคแต่โปรเทคทำ นะ คลิปในคลิปหนึ่งผมสัญญาว่าเราจะมาสอน ที่เมื่อกี้นะ ในเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะ มาสอนนะให้แน่นอน ก็ คลิปนี้ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย